สบายดีตอนแรงๆเด้อทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองน้องอู oulongxan เนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่สวนกับตัวโย้ย
สบายดี
มานอนมื้อนึง มื้อนี้ตัวโย้ยมาเอาขี้หมูให้น้องอู น้องตัวโย้ยบอกว่าเบิ่งอูเฮ็ดเวียกยากโพดเกอะกะเกอะกะอยู่
บ่แล้วจ้าเถื่อ
บ่แล้วจักเทื่อ
จมนั่นจมนั่นกระฟึดนั่นกระฟึดนี่อยู่ก็เลยว่า
เอาก็ฟึดอันเด้อ เว้าผีบายค่อย
ก็เลยว่าเฮ็ดเองซะ
บ่
บ่กระฟึดดอกซะนะ
มื้อนี้น้องอูสิปลูกผักเนาะว่านผักทิ่มไว้ให้อ่อน รดน้ำให้
อันนี้เป็นปุ๋ยที่ว่าเฮาอะนะ ได้มาจากคอกหมูทุกคนอันนี้ก็ยังใหม่อยู่แต่ว่าอันดำๆนี้มันสามารถแบบไปใช้ได้แล้วทุกคน
อืมตัว
เห็นบ่ แบบนี้นี่ เบิ่งจากผักบุ้งที่มันออกก็ได้ก็ได้แล้วนะเพราะว่ามันผ่านการหมักมาเรียบร้อยแล้วทุกคนตัวนี้นี่เนาะ
อืม
ตัวนี้เราสามารถไปใส่ให้เป็นปุ๋ยได้เลยทุกคน
คันเอาตัวขี้หมูสดๆไปใส่มันสิฮ้อนแม่นบ่
ขี้หมูสดๆมันสิฮ้อนล่ะเขาเจ้าสิมักว่ามันเค็มนะที่จริงมันบ่แม่นว่ามันเค็ม
อ๋อ มันฮ้อน
ขี้เนี่ยเป็นยาวิเศษสำหรับผัก
เออ
กับต้นไม้
ถ้ามันดีเกินไปมันก็บ่ดีสิวะ
เจ้าบ่ได้อ่านปึ๊บนั่นที่คอยให้เห็นบ่
บ่บ่ได้อ่าน
ตัวนั้นสิเว้าเรื่องการหมัก มูลโดยเฉพาะอะไรทุกคนเนาะ ยิ่งใส่ยิ่งงามขึ้นว่านะ
อืม
ตัวนั้นก็แม่นคอยอ่านจากปื้มเหมือนกันตัวอยู่ในถังนะ
อืม
เอาแต่น้ำมันแล้วก็มาใส่ก็ได้ละเรือละนี่
เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยสิเอาน้ำมานั่นแหละบ่มาหดผัก
อืม
ไป
ไป
เอาเอาแกนผักค่อยก่อน มื้อนี้
ฮดมัน ฮดมันส่วนหลายเขาเจ้าว่า โอ้ยฮดระยะมันสิเค็มแล้วมันสิตายได้แล้วนี่นี่ บ่ได้ทุกคนเด้อคันฮดล่ะคันว่ามันตายแสดงมันยังมักบ่พอเด้อ
อ๋อ
คือถังนั้นข่อยมักเป็นเดือนนี่
อืม
เอามูลใส่ทุกคนถังมันมีสามส่วนเนาะแบ่งเป็นสามส่วนส่วนที่หนึ่งเอาเอามูลใส่ส่วนที่สองส่วนที่ส่วนที่สามมันใส่น้ำมันเลยเห็นมันเต็มถัง หลังจากนั้นนี่ก็เอาเมี่ยงคนๆไว้ก็ได้ก็ปะมันไว้เป็นเดือนแล้วก็จึงเอามาหดทุกคน แล้วก็ไข่เบิ่งก็ได้ครับมันแห้งไหลเขาก็เอาน้ำตื้มซะอีกคารามูลมันแห้งเกินไปนะ
ไป
แต่ว่าเด็ดขาดทุกคนบอกหนึ่งขอเด็ดขาดเนาะ มูลของอันนี้นี่เวลาใส่แล้วโอ้ยรู้สึกว่ามูลมันยังบ่พอละใส่เพิ่มนี่ บ่ได้เด็ดขาดเลยทุกคนคือเขาหมักมาแล้วอาทิตย์หนึ่ง ล่ะสมมติว่ามันผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งเราเอามูลไปใส่อีกนี่ต้องนับหนึ่งใหม่กับ อาทิตย์ที่สองพี่
อ๋อ
คันใส่เพิ่มนี่ต้องนับหนึ่งใหม่ เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่เลยทุกคน
ทุกคน
ห้ามเด็ดขาดห้ามใส่เพิ่ม
เบิ่งสวนสลีพ่อสดเนาะ อันนี้มันยังถ้ามันตายคักคุณจะค่อยเก็บเพิ่นบอก
เดี๋ยวก็จะมาอ่านไม้ต้นมะนาวของดูฟูนุ่มโมเมนต์ฝันโมเมนต์ต้นมะนาวแล้วนี่
เออ
กูข้ามมันที่ปลูกผักมาทัดมายอมมาแยมอยู่
เอาก็ต้องว่านแก้นพักก่อน
มันอันนั้นอยู่บ่อู
นานนึงนี่ค่อยสิว่านพักได้บักหลายพักนี่นะ อะ
นี่บ่
ทอกใส่หมดเลยเทื่อเล็กเทื่อน้อยแล้วก็คน โอ้ยบุฟ้าวบุฟ้าวค่อยว่านแก้นพักก่อนค่อยจะค่อยจะค่อยเอานั่นใส่
โอเค วางก่อนซะนะ
โอเค มื้อนี้สิมาว่านผักเนาะทุกคนเนาะ ผักที่สิเอามาปลูกมื้อนี้ก็สิมีพวกผักกาด พวกผักกาดหินผักกาดดอก แล้วก็สิมีอ่า ผักกาดหินผักกาดดอกเนาะ แล้วก็สิมีหอมเปรย์หอมป้อม แล้วก็ อันนี้แม่นผักซีเนาะ อันนี้ใบ อันนี้แม่นผักอีตู้เนาะ อู้สิว่านหน่านเดียวนี่แหละ เพราะว่ามันหน่านมันก็ยาวเนาะ แก้นผักมันก็บ่ได้หลาย อู้สิว่านผัก อู้สิว่านผักกาดเซนี่ก้อนเนาะ อาจจะว่านบ่หมด ว่านผักกาดนี่เอาเบี้ยมันก้อน ว่านเอาเบี้ยมันละ บาดนั้นละจึงค่อยเอาไปปลูกอีกเฮ็ดจังค่อยไปซับหน่านปลูก นี่ เดี๋ยวปลูกนี่ก่อน เบิ่งแก้นมันก่อนเด้อ
น้อยเดียวแก
ฮะ
เอาแกนพักน้อยเดียวนึงบ่หลาย
หลายแท้ออกมาบ่หลายนะ
อ่ะ
คือว่าสิบ่หลายป้าได้หลายอยู่ดินี่
ได้
อืม ว่านทางห้างเด้อทุกคน อันนี้อู้กะโบเฮ็ดสวนนี่กะ อยู่นำแม่แล้วจังฮู้เฮ็ดตอนนั้นน่ะขณะเคยเห็นแม่เฮ็ดอยู่ แต่ก่อนก็เฮ็ดนำแม่หั่นแหละ แต่ส่วนหลายพวกอันว่านแก้นผักอะไรนี่อู้ก็บ่ค่อยฮู้เฮ็ด ตอนนั้นอยู่นำแม่แม่พาเฮ็ด ว่านซ้ำนี้พอเนาะ เพราะว่ามันสิเป็นอันนั้นนี่เฮานี่บักหลายนี่นะ แล้วบัดนั้นเขาค่อยเอาอันนั้นมันไปอันนั้น ไฟฟ้าซอกไม้ค่อยมากันอันนี้นี่แม่ กันนี่ อู้สิกันไว้เนาะส่วนเฮาว่านแก้นผักนี่กันไว้นี่แก้นผักนี่กันไว้นี่สิแบบเฮ็ดแบบบานๆน่ะ เฮ็ดแบบบานๆหน่อย เอามาจากห้าหกอันพุ่นแหละ มาห้าหกอันเด้อ นี่เฮ็ดเอานี้ไว้เนาะเฮาจังสิฮู้ว่าแม่นผักกาดตัวเดียวเป็นผักกาดตัวเดียวมันจังสิบ่ลงกันเนาะ เฮ็ดสิแล้วแล้วเฮาก็เอาฝุ่นมาปก เอาฝุ่นมาปก ผักกาดตัวนี้คันเฮาใส่บ่หมดเฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็บัดนั้นเราก็ว่านว่านกินใหม่อีกค่ะมันหมดเฮาปลูกอีกเทื่อหน้านะ อันนี้น้องอู้ว่านพวกเมล็ดพันธุ์น่ะเดี๋ยวไว้ซื่อๆว่านพวกเบี้ยผักไว้ซื่อๆบ้านเฮ็ดสวนแท้ๆนี่อ่าเฮ็ดมองนี้แด้แล้วบัดนั้นเราก็สิไปเฮ็ดอยู่มองหันแด้เพราะว่ามองนี้รู้สึกว่าน้ำมันหึม รู้สึกว่าน้ำหึม
ยันฝนทำมื้อแรงนะ
หำก็ดี ตอนสวย
เฮ็ดติด เฮ็ดห่วง
ปลูกแนวละน้อย ปลูกไว้กินอยู่ครัวเฮือนนี่นะเฮาว่านแก้นมันก่อนบัดนั้นเราจะค่อยเอาไปปลูก
ว่านแกนมันแล้วเราต้องเอาไปบ่งมัน
เออเอาไปบงบัดนั้นค่อยมาเฮ็ด ค่อยมาไปเบิ่งเฮ็ดสวนเมื่อบัดน่ะ อันนี้ผักซี อันพวกนี้สิปลูกหมดพวกนี้นะ บัดนั้นคันมันมีอีกก็จังปลูกอีกพวกนี้ ปลูกอยู่ครัวเฮือนพอกินนี่ก่อนนะเฮ็ดเริ่มเฮ็ดจากเธอมันพอกินก่อน แล้วบัดนั้นเราจึงค่อยเริ่มเฮ็ดคันเฮ็ดได้เราจะค่อยเริ่มแบบเฮ็ดได้ไปขายสินะ เฮียนปลูกให้มันได้พอกินก่อน อู้กับปกติอยู่บ้านก็คือสิแบบว่า แม่ช่วยเฮ็ดนะบัดเดี๋ยวนี้มา แม่ก็อยู่ oulongxan พุ่นได้มาอยู่พี่ละ ต้องได้เฮ็ดเองทุกอย่างอะได้บัดนี้บ่มีแม่ละบอกอะได้ มีจะโทรหาเอาว่าปลูกเอาเด้อปลูกเอาเด้อ อ่ะแบบนี้แบบนี้ กันไว้แนวนี้เดี๋ยวค่อยจื้อ อันนี้ผักซีอ่ะตัวนี้ ผักซีนี่ก็ปลูกหมดปลูกไว้ให้เออ่อนเอฟ้าใส่เอาะใส่แกง ปลูกไว้ใส่เอาะใส่แกง อย่างผักอี นี่ปลูกผักอีตู้ ผักชีลาวนี่ก็ถ้าปลูกว่านก่อนให้มันออกก่อนแล้วบัดนั้นค่อยเอามันไปปลูกอีกเทื่อนึงอันนี้ก็ต้องว่านแก้นคือกัน ผักอีตู้นี่ก็ว่านคือกันผักอีตู้นี่ ปลูกหลายๆโลด
ว่านละเหมาคำ
ฮะ
ว่านละบอก
นี่หยัง
ว่านพักละ
กำลังว่าน ผักชีลาว ใส่น้ำถั่ว อ่ะเดี๋ยวฟ้าไปทิ้ง เป็นเป็นเป็นตู้เย็นนะ เบิ่งเด้อมาปลูกผักอยู่สวนตัวย่อยครั้งแรกผักสิออกหรือผักสิบ่ออก ย่านบ่ออกหลายเด้นี่ อยู่เหือน้องอู้ส่วนหลายใส่ฝุ่นฝุ่นขี้ไก่ พออยู่บ่ตัวฝุ่นหอนี่
โอ้โหเดี๋ยวเอาไหม
ต้องได้ซื้อถุงมือมาไว้ใส่อยู่สวนอะไร
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้อูคำกำลังหว่านปุ๋ยนะทุกคนเนาะ โอ้อูคำนี่ก็ย่านแหงขนาดเนาะจะย่านอย่าง
ยาปลูกยาปลูกผักบ่ออก
ละอายเขา
เออ
อายไผ
ไอเอเอฟซี
มันคือความประสบผลสำเร็จจะปลูกผักอย่างเดียวนี่
หลายเว้ยจะลืมว่าพักอย่างแด
ป้านานเดียวนี่ได้จะปลูกหลาย
ฮะ
นานเดียวนี่ได้
บอมันเป็นผักที่เราต้องกาเบียร์ก่อนแล้วเราจึงค่อยอ่าหว่านหว่านหว่านเม็ดมันให้มันเป็นเบียร์ก่อนเราจึงค่อยไปปลูก อันนี้เป็นผัก อันนี้ผักกาดหินผักกาด ผักกาดดอก หอมป้อม หอมลาว
อ๋อเพิ่นเพิ่นปลูกกันเบี้ยไม้ก่อนมาซั่นซาแล้วจึงไปขยายสิวะ
แม่นเฮ็ดแบบสไตล์แม่จันนะ
อืม สไตล์ไผก็เฮ็ดอันนี้กันละบ้านข้อยก็เฮ็ดอันนี้กัน
เอาวะ
ให้มันใหญ่นิดนึงแล้วก็จึงเอาไปบงทุกคน
แม่น
คันสิให้มันดีก็เฮ็ดคือเขาไอ้วันก็ดีคือกันแต่ว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้ก็แบบ หลายต้นทุกคนเฮาบ่มีท่าทาดพอก็เลยไปเฮ็ดแบบนี้เอา
เฮ็ดแบบบานๆ
ที่จริงเอาจุบๆน้ำก็ได้ละ คือของไอ้วันเห็นบ่ เอาจุบๆน้ำใส่ทิชชู่นะ ให้มันงอกแล้วเขาก็ไปจึงไปเด็บเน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 ็บ มันที่ความซุ่มมันก็ขึ้นแล้ว
แล้วตัวนั้นมันจะรับประกันกว่า
หืม
แม่นบ่
ครับประกันแท้ตัวใดมันบ่ออกก็คือบ่เอามาปลูกตัวใดออกก็เอามาปลูก
แม่น
แต่ส่วนหลายมันก็ออกหั่นล่ะ นะยังไงอุคำเพชรเราออกไปตลาดเนาะ
โอ้ บ่โอเคเลยกับปุ๋ยนี่
<laughs>
ตัวเอามาเฮอมัวที่เอาว่าจากอันเดอเป็นอันเดอ
มันได้มัวอีกไปเอาได้ซะก็มีแต่อันนี้นี่
นี่อันนี้จะเป็นอันเดียวต่ออันเดียวกันนี่
ผักบง
จริงใจอ่ะ ตอนนี้ก็คือออกมาตลาดเนาะทุกคนเนาะไปซอกซื้อของกินแรงเนาะเพชรเสส่วนสู้ไปฟ้าไก่อ่อนกินมันตอนนี้คุณตัวย้อย <laughs> กินรถจักร <laughs> ตัวยังจะเบิ่งอยู่ค่อยเจ้าขี้อยู่เลย
หิวน้ำเลย
<laughs> ตอนนี้เราคือสองคนไปตลาดเนาะทุกคนเนาะโอ้บรรยากาศอยู่นี่มันดีดูว่าจะมาตั้งเงินอยู่นี่ดีบ่วะ ซิว
ตั้งเนี่ย
ซิวซิวดีเนาะ ใครตั้งเอามาอยู่หนังค่อยบ่
อืม
<laughs> สาวขายเลขนี่มีแต่พวกงามๆเลยทุกคน แต่งหน้ามาลูกมาลอยดีเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศทางไปสวนเนาะตัวเออไว้ทางไปสวนทางไปตลาด ไปทางเดินตลาดเขายังมัวตลาดมันอยู่เสือ
การขายดิน
อ๋อ ติดคลองชลประทาน โอ้คักแท้
คือว่า
ฮะ คือว่าไก่ออกไก่ออกเนี่ย <laughs> นี่ โอ้โห บรรยากาศ อันนี้มันแขวงเวียงจันทน์ละเด้อทุกคนเด้อ อันนี้มัน บ้านสะฟื้อบ้านนาแพงอันเด้อละเด้อนี่นะ แถวพี่แหละ ทางไปแดนสวรรค์น้ำเงื้อมีซอบนะทุกคน อู้ผักบุ้งนี่ วันนี้อู้กับตัวย่อยจากตัวย่อยสิพาอู้ไป ตลาดทางไหนอู้ก็บ่เคยไปจักเทื่อได้นี่ ไปครั้งแรกนี่นะทุกคน มีเหรอตัวจะเคยมาวะ
คนอันนั้นเด้เออตลาดน้อยน้อย
ไม่บอกแม่เขาปิดแล้วบ่
ย่านอยู่
ผมดูไปเบิ่งก่อน
บ่อนอันนั้นนะบ่อนข้าวต้นไป
อ๋อ
ยิบมือน่ะ
แถวนาแพง แถวสุขศาลาเนาะ
แมนติดกันเลย
อู้หัวตัวเองไหม
แต่ได้น้อย
อู้เขาจะเก็บผักตบตัวเองมาเต็มเลย
เก็บเก็บอยู่นี่
ไม่ป่ะ จะไปเก็บที่ตอนไหน
เก็บกับปัญหาเขาตู้อันนั้นดิ
อ๋อ
เขาตู้มาอยู่แรกๆกันดิ
อ๋อ โอ้โห เป็นตลาดน้อยๆทุกคน สิมีเครื่องเหรออยากได้อยู่บ่ เอือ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  โอ้ตลาดน้อยๆนะฮักเนาะ
เขาเสี่ยวอย่างนี้
จังหวะ
ถ้าเขาก็เก็บผักบุ้งก่อนเนาะ
อืม โอ้เขาอยากได้ซี่เขาอยากได้อันตีนกอกตีนไก่อันเนี้ยนี่ อีกก่อน ตลาดน้อยๆไม่มีบ่
มีบ่ บ่มีให้กินเลยโอ้
<laughs> ย้านบ่มีอยู่เด้อ เพราะเราไปเที่ยวกลับไปตลาดตัวนั้นปะ
ตลาดตัวนี้ มามื้อนี้ปัดติโท
โอ้สวนสิฮอดสวนแล้วตัวเนาะ ขี่รถขี่รถบู
จนค่ำ รถกับบ่มีตาไฟ
มูนาที่มู
เกือบตาย
โอ้บ่ฟ้าบ่ฟ้า
เอาฟ้าเถอะเอาป้ายนี่ก่อน
เอาเอา เออตัวนี้ไป
บ่เอาเอาไว้ให้ก่อนก็ได้บ่ใส่กระติกก็ได้
ผมให้ใส่กระติกก็ได้
บ่ต้องใส่กระติกดอกไอออน ข่อยเอาไว้ใส่นี่แหละแต่ว่าถ้าถ้าข่อยขั่วนี่ก่อน
เออเออ มือมือนาที่ตั้งกล้อง ลาซีท้ายสภาพตอนขี่รถซ้อนกันออกไปเบิ่ง
เกือบตายไปบ่มีฮอตไฟ มีอย่างไฟตาไฟเพตอนไหน
มันมือได้ก็ได้ตาไผ่หั่นนะมันมือได้ก็ได้มือบ่ได้ก็บ่ได้
หืม เนี่ยเนาะ
อืม
เมื่อยน้ำเนาะ
เมื่อน้ำตาไผ่
อืม
เราบ่อยากไปกลางคืนนะ
นี่
<laughs> บ่อยากมันบ่มี
เจ้าเป็นนั้นละเจ้าอันนั้นละวะ
ฮะ
เปิดไฟละ
เปิดแล้ว
หม้อไฟนี่ก็ หากเขาซื้อมาเมื่อกี้เนาะทุกคนเนาะสี่แสนปลายประมาณแปดร้อยกว่าบาท ข่อยว่ามันก็เออราคานี่ก็โอเคอยู่เด้ข่อยเบิ่งตัวสไลด์ประมาณหกแสนปลายพุ่นน่ะ
แซ่
แม่น
แต่ชุดนี้มันคือสี่แสนปลายเป็นน้ำเพิ่นมีหม้อเก่าที่บ่
จังหวะ
เพิ่นขายราคาเก่าที่บ่
อืม
แต่ว่าหม้อเก่าเขาอันขาดอันนั้นตลาดอันนั้นหยังเนาะ
อืมนี่ทุกคน กินจุ่มจีนทุกคนกินมาล่าทุกคนมื้อนี้นี่
กินจุ่มจีน
เออให้เอฟ้าไอออนได้กินน้ำกันเนาะแต่ละเทื่อกินแต่ปิ้งซีนกินแต่อันนะ
โอ้ ไฟแห้งโพดบ่ ลาบกินแต่อันใด
กินแต่ลาบกินแต่ตำหุ่งเนาะมื้อนี้กินอาหารของแซ่บทุกคนนี่ มีปลาหมึกมีตีนไก่มีอันนี้เอาตีนไก่ขั่วใส่เลย
มา เอาว่าไง
ซีนบ่ใส่ก็ได้ ซีนบ่ใส่ก็ได้อู
กระดูกหมู
อืมกระดูกหมูอ่ะโอเค
กระดูกได้ซีนได้มันปนกัน อืม
คักมื้อนี้เนาะ
มื่นเว้ย
นี่แหละทุกคน
เตาอันนี้
ทางที่ดีก็คือเวลากินให้แซ่บเราต้องมีผ้าเข้านี่เลยทุกคนเด้อ ใครสนใจ เก็บไว้ในใจก่อน
ไฟฟ้าปิดปิดอันนั้นก่อนปิดลมก่อนมันมัน
เปิดฮับออเดอร์มันได้สิเอานั่น
เดี๋ยวไปเฮ็ดคลิป YouTube หลายๆก่อนแล้วจะไปขายเครื่องอีก
แมนเปิดฮับออเดอร์ละทุกคนจึงสิมานะทุกคนใครอยากได้เก็บไว้ในใจก่อน <laughs>
หาสินค้าใหม่มาเสริมก่อนแม่
นั่นแล้ว สินค้าใหม่ข่อยก็มีแล้วเดี๋ยวนี้มีในใจแล้ว
มีหยัง
มีคนอยากได้เขียง เขียงนะปัตติโทไปเบิ่งมาละสุดยอดเลยความงาม
มันไม่เกี่ยงไหมอ่ะเดี๋ยวว่า
ไม่ก็จะว่านะไม่ก็มันก็งามเนาะ
จักก็บ่
ข่อยยังว่าโอ้ยข่อยยังอยากได้บ่เงิน ข่อยเห็นข่อยยังอยากได้เองเลยบ่แท้เลย
อืม ไม่มากอันเดี๋ยวก็
ยักลืมเนาะ
ไอ้มะขามบ่
บ่แม่น
โอ้ยมาคำ
จักแม่นไม่มากอะเดี๋ยวบ่ฮู้
ได้มะขาม
อืม
ไม่อันมะขามก็มี
เอานั่นเหรอแม่ ขนอที่ข่อยซื้อมาน่ะ
มากอันนั้น
เออเขาไปไว้เสร็จแล้ววะ อุ๊ยนี่
อืมเอาแต่ขนอก้อนใส่กับพอละเอาน้ำมาใส่ซะ
เอาน้ำใส่ก่อน
ขัวบ่ทันได้ซ้ำยามัน อืม
เป็นอย่างดอก
แซ่บทุกคนมื้อนี้นี่เมนูเนาะ ผักบุ้งทำนี่นี่ นี่ ลวกลงไปทุกคนหมาล่าแซ่บๆเนาะ มื้อนี้ไปกินกับโอคำมื้อพันปลายบาทพุ่น นั่นเนาะโอ
แม่น
บ่กินบ่กินอะไรก็สิกินสิกินสิกินอยู่
มัน
มันแซ่
ตัว
ยากเด้
บอยู่นะ
ตัวอิ่มแท้อิ่มบาแล้วก็ยังสิกินอยู่
รสชาติมันก็คือซุ่มจุ่มจีนบ้านเฮานี่เด้
คือนี่ละ
เออ
บ่แตกต่างกันเลย
มันแซ่บอยู่
อืมใส่ก้อนหนึ่งพอแล้วเด้ออูเด้อหรือว่าซีมก่อนก็ได้เพราะว่าอัน
แม่น
นั้น ไปกินมาเค็มก็ได้อันนี้นี่ ให้ ลวกเข้าไปนะทุกคนเนาะ จำแล้ววะ
จำแล้ว
คือมีจิรีอยู่ว่าเตา <laughs> หม้ออันนี้นี่
ที่ค่อยลงหมอด
ว่า
อ่ะต้มเข้าไปไป
ต้มก่อนเนาะ
ต้มก่อน
เฮ็ดส่วนผักเขาใส่แล้วอูแล้วเราบ่
แซ่บ ฮะ
ส่วนผัก
อืมว่านผักซื่อ
ไหน
บ่เคยปลูกผักเองจักเทื่อ ยังแต่ปลูกกับแม่ ต้องมีแม่อยู่นำตลอดที่อันใดก็ได้ บัดเดี๋ยวนี้บ่ได้มีแม่อยู่นำบ่ได้
อืม ซอก
ออกเดี๋ยว
ซอกอย่างมีกระถามแม่เห็นมีอย่างก็บ่กระถามแม่แม่แม่อยู่โอ้ยคือคือแม่สิฮู้บ่ทุกอย่างเด้
แม่ ไอ้ฟ้าเอาอีกมาอีกถ้วยนึงแม่สี่คนน่ะ
ตัวเองเป็นคนซอกเลยแท้ซอกบ่เห็นกับแม่
แม่ช่วยเฮา
ป๊าด
<laughs>
<laughs> ไอ้น้ำเจล
อืมอ่ะเดี๋ยวถ้าฟดก่อนเนาะ
อืม ป้าเสียงบรรยากาศอยู่ในสวน
คักบ่
โตในห้องก่อนนี่
ตัวกบ <laughs> ตัวงูห้อง
อันนี้น่าจะเอาเดี๋ยวมาตัดนี่เนาะ
นั่นเหมือนว่า ตา
วันนี้ให้จุ่มจีนกิน
จุ่มจีนกินอยู่สวนทุกคน
อันนี้เอาไปต้มเลย
คักสุด
พนักที่ซุกเองดอก
อาหารจีนจีนมื้อนี้
เฮ็ดอาหารเฮ็ดจุ่มจีนกิน กินลาบกินก้อยก็เบื่อละ
เบื่ออีหลี มากินอันนี้แต่ว่าขึ้นแบบว่าเอออยู่สวนมันอากาศดีก็ขึ้นอยากกินในฮ้อนๆอันนี้นะทุกคน
แม่น
ตั้งใจว่าเออตั้งใจมาแต่พุ่นแล้วว่าสิมาเฮ็ดอันนี้ให้ซูไอออนไอ้ฟ้ากิน
อ่ะอันนี้เป็นปลาหมึก ปลาหมึก อันนี้ซีน
ดีบ่ไอ้ฟ้าคอยกับอูมาอยู่นี่
ดี <laughs> ดีโอเนาะมีหลายคนบ่เหงาเนาะ
อืม
อยู่สองคนมันเหงา อืม
ปลาหมึกชิ้นหมูครบเซตมื้อนี้
ตามือ
เลือกไปอยากได้เอานี้เด้อ
อาเจียว
ถ้าอยากได้ก็เอาใครบ่มักก็บ่ใส่ แล้วแต่คนชอบ
แต่โบชอบ
เดี๋ยวก็ได้พัก
มันบ่สุกตัวเอ้ย
บ่เป็นหยังผักดิบแต่ยังกิน
พอไปก่อนนี่ อันนี้คล้ายซุกี้เนาะแต่เป็นซุกี้หม่าล่า
อืม
กุ๊บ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 
ข้างมึงก็แซ่บเลย
ฟังมึงกันบอก
ไอ้รสกับมักเลยข้างมึง
ไอ้โรไอ้บางกับมักเนาะ
อืม โอ้โหอันนี้มันสุกแล้วบ่ อันนี้ข่อยกับมักคือกัน จะมักกว่าแผ่นมึง
แซ่บมากคือกัน
ข่อยผู้ใส่เจียวก็คือว่าแซ่บอยู่
ค่อยกินเสียส่วนคุณไม่ใช่แก้วเพียว
เขาบอก โยงสาวกับผู้ใส่กันในเจียว
จะกินแบบเผ็ด
เอาเพชรเทถ้วยให้เอือ ไอ้ผู้ท่านก็ตักน้ำนี่ใส่ละเพชรใส่ละตักอันนี้ใส่ละมากินถ้วยอีกได้
เนาะ
แต่จะกินได้บ่ล่ะ
ป้าบรรยากาศอยู่สวนมาครั้งเนาะ
อืม บรรยากาศดีอีหลีทุกคน
คือมาสวนนี้เข้าแล้วบ่อยากออกออกแล้วบ่อยากเข้า ทางมันยาก
ยากเท่าทาง
คิดยากขนาดไหนเวลาไอออนแบบว่าโอ้ยซื้ออันนั้นซื้อนี่มาได้เด้อน่ะ
ไอ้ฟ้าเอาอันนี้เอาอันนี้ตักเอา
โคตรคิดยากเลย คิดยากแต่ทางเข้านี่นะ ที่ตายเข้าจะออกแต่หัวใจสิวาย
เอาอันนี้ตักเอา
มันคือน้ำแรง
เกลือบ่ เป็นไก่
เปลี่ยนแล้ว
แค่บอยฟ้า
คืออะไร แปดเล่ อืม
แบบลือ
อืม
อืม ชอบ
อืมแต่เส้นบุคคลกินใช่ปะ
ไปเด้อ
<laughs> ยังยากอยู่เส้น ถ้าได้สิกินจะใส่เบิร์ดหลักแล้วอู้
ไม่หรอ
เส้นเท่านะ
เด้อ
ส่วนมันที่นั้น ตัวมันที่สุก แต่ปกติมันต้องได้แช่ดุนๆก่อนจะมากินเส้นนี่
แล้วเอาวุ้นเส้นมาใส่ก็ได้
อืมเส้นร่อนกับซื้อมาออกไปลาย
เอาใส่อีก มื้อหน้าซื้ออาหารเลยมาสู่ไอออนกับไอฟ้ากินซื้อกุ้งเสือตัวเนาะ
อืมเด้อ หาเลย
กุ้งจ้ะ
เอามาเกลือ
คุณ ปลาหมึก
มื้อหน้าซื้อกุ้ง หอยแครง
กินอยู่ไอ้ฟ้าบอกว่ากุ้ง บ่มักไปเลยเหรอ
บ่มากว่ะ
มันหมักเป็นหลายคน
บ่มักแท้
อืม
ว่าไปบ่มัก
โอเคดีว่ะ
กินปลาหมึก
ก็กินแต่ปลาหมึก
กุ้งขี้ข้านแกเนาะ
ข้ามแกะนะ
กินได้อยู่ในเนื้อไอ้ฟ้าเนาะ
กินหากินได้ที่ข้ามแกะอันอันกุ้ง ข้าม
เดี๋ยวให้ออนนี่แกให้นะ
บ่เปลือก ไอออนฮะเราจะแกะเราก็กินแต่ว่าเขาเลย
<laughs> เอา
แถวนี้บ่มีห้านบุฟเฟ่ต์บ่เนาะ
หืม
มื้อหน้าพาไอออนกับไอฟ้าไปกินบุฟเฟ่ต์กันตัวเนาะ
ไปได้ไปเฝ้าสวน
เพื่อเฝ้าสวน
เอากินแล้วก็มา
กินกินแล้วก็มาเอามากินอยู่นี่ดีกว่า
กินทุกทีแล้วก็กินแล้วแล้วก็ไม่เลย
อืม
มีสิไปแล้ว ดีเพื่อมาฮะ จักมันยังมันยังบ่เห็นหมด เฮ็ดจังได๋ซะ <laughs> อีหยังก็บ่เห็นอีหยังก็บ่เห็นแล้วแล้วละอืม อืม
ไหนไปแล้ว
ซื้อมากินเยอะเนาะ
มากินดี
ซื้อมากินเอา
ซื้อมากินที่เอา ฟ้าก็จึงได้กินน้ำไอ้ฟ้าเนาะ
อืม
โอ้แซ่บคักอีหลีทุกคน อากาศมันดีแล้วมันกินแล้วนี่
แซ่บเนาะ อากาศพอดีอยู่เลยนี่บ่ได้ฮ้อนเลยนี่
อยากขึ้นขึ้นไปขึ้นมาขอยังขึ้นฮอดแต่นะเส้นเส้นหมักน้ำมันอยู่
เนาะ
แซ่บแซ่บ มาสิดอก ลูกกระโอน
ฮะ ยังที่บอก
มื้อหน้าเขาเอาปีกไก่เอาตีนไก่กินเนี่ย
อืม รับสุดก็แล้ว
เมื่อวันมักให้ตีนไก่
โอ้โหแบบ
เมื่อวันมักมักกินตีนไก่ ประเทศให้กินให้ได้ให้วันได้รสกินกับรสกินก็เถอะ
มื้อหน้าซื้อจุซื้อเจียวกินราคาไปให้กินบ่
อืม
กินใส่อาหารทะเลจังแซ่บ
ไม่แล้ว
เฮ้ยหรือวันวันเกิดน้องค่อยนี่ เอ้ยวันเกิดน้องมึงเข้าไปประกาศน้องค่อยนี่ ให้เราเดี๋ยววะ อยากกินปลาแซลมอนอยากกินกุ้งกินทะเลอะ ข้ามไปไทยบ่วะ
เดี๋ยวพี่
ข้ามไปซื้อปลาแซลมอนเหรอ ปลาแซลมอนดูเรา แผ่นน้อยๆหนึ่ง สี่แสน ซื้ออยู่ไทย แผ่นบักใหญ่ๆซื้อๆของตัวเนาะ ถ้าเทียบเงินเราอะเนาะ
อันยางไปละหิวก็มาได้อยู่
แต่ย่างไปเลยหิว
ทันทีเอารถข้ามไปละนั่นมันยากอยู่
ข้ามไปเลยหิวเหรอ
อันนี้แซ่บทุกคน แค่อันนี้เลยอันดับหนึ่งโอนามินี่
แซ่บบ่
แท้แท้
บรรยากาศกินเสสวนอยู่สวนกับไอออนเอฟ้าและกับเตโยยเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อแซ่บบ่เตโยย
แซ่บแท
แซ่บ้ เออแซ่บแม่เนาะ
อากาศแห้งดีนะนี่กินแซ่บ
<laughs> เสียงเสียงเสียงเครียดเสียงเดี๋ยวได้ยินว่าทุกคน
เจ็บเข้ากับดี
ก็ก็เนาะ คักแท้คักว่าคุณนะ